ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆ
ครับ
มีความสุขมากๆ ที่ได้มา Happy Birthday กับทุกคนอีกรอบแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับผมก็อยากจะอวยพรวันเกิดทั้ง3ท่านนะครับ ผมเคยเจอพวกเขาครั้งที่แล้วปีที่แล้วเดี๋ยวความรู้สึกของโดยองก่อนเลยฮะ
네, 도영 씨도.
이렇게 많은 분들이 오셨을 거라고는 진짜 상상도 못 했는데 이렇게 많이 저희 보러 와주셔서 너무 감사드리고
네. 네.
이렇게 생일 파티까지 서프라이즈로 준비를 해주셔서 너무 감사하고 이 기억 잊지 않고 최대한 빨리 태국 또 올 수 있도록 열심히 하겠습니다. 감사합니 다.
คุณโดยองบอกว่าบอกตรงๆ ไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ เขาบอกว่าแล้วทุกคนก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้พวกผมด้วย
ครับ
คือขอบคุณมากๆ ผมจะไม่มีวันลืมวันนี้แล้วหวังว่าพวกเราจะได้มีโอกาสมาหาทุกคนบ่อยๆ ในประเทศไทยค่ะ
ครับสุดท้ายครับน้องเต้นครับ
네, 그리고 이렇게
ก็หลังเมื่อก่อนที่เคยมาไทยตอนนั้นเป็น SM Rookies ใช่ป่ะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เดบิวต์มาเป็น NCT แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่หลังจากเดบิวต์ได้มาทำงานวันเกิดกับแฟนๆทุกคนรู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็ ในอนาคตก็ อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
평생 함께 있자고 텐 씨가 우리 평생 함께 같이 가자고 하셨 어요.
ครับ นะฮะผมก็อยากจะอวยพรวันเกิดทั้ง3ท่านนะครับผมเคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ทั้ง5คนนี้แหละตอนที่เป็น SM Rookie นะฮะแล้วตอนนั้นก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเยอะแล้วเพราะฉะนั้นวันเกิดปีนี้ก็ขอให้ทั้ง5คนนะฮะ ประสบความสำเร็จ ลงเลยนะครับ คนต่อมาครับไปเลย หนูหนู หนูหนูหนูมานี่หน่อยหนูหนูหนูมานี่ก่อน หนู ชื่ออะไรครับ ชื่อเจนเจนทำไมใส่ชุดวัวมาล่ะลูก ชอบส่วนตัวไม่ได้บนเบิร์นอะไร เชื่อว่าวันนี้ น้องๆก็มีความสุขนะครับ หลังจาก เราได้เปิดตัวนะฮะพรีเซนเตอร์ใหม่ล่าสุดนะครับกับสาหร่ายมาชิตะของเรา น้องๆก็จะมีความสุขเพราะจะได้เจอ NCT บ่อยขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถติดตามกิจกรรมดีๆจากทางมาชิตะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook นะฮะหรือว่าจะเป็นใน Instagram ครับมาชิตะซีวีนะครับซึ่งเราจะมีการอัปเดตตลอดเวลานะกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับมาชิตะและ NCT แต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้ติดตามภาพยนตร์โฆษณาของมาชิตะก่อนตัวใหม่ล่าสุดนะไม่ว่าจะเป็นทางทีวีนะครับหรือจะเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเดี๋ยวจะมีหลายๆเวอร์ชันให้ได้ติดตามกัน นะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับ วันนี้ แฟนคลับของ ศิลปินมาเยอะมาก มีบนรถไฟฟ้า นะครับ มีบนร้านด้านนี้ นะฮะ ก่อนจะลากันไป อยากบอกอะไรกับแฟนๆของตัวเองครับ
이 제 진짜 마지막이에요. 저기 지상철에도 있고 옆 건물에도 가득 채워주셨어요. 진짜 마지막이니까 마지막으로 한 말씀 부탁드릴게요. 대표로. 마지막으로 팬분들께 한 말씀.
제가 한마디 할까요?
네.
I love you, Thailand!
땡. 네.
저희 NCT 많이 사랑해 주시고 앞으로도 열 심히 할 테니까 저희 NCT의 좋은 모습, 좋은 무대 많이 많이 사랑해 주시고
네. 네.
많은 관심과 애정 부탁드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
คุณเฮยองบอกว่าอย่าลืมรักพวกเราตลอดไปนะคะอย่าลืมติดตาม
ครับ
อย่าลืมสนับสนุนนะคะ คอยคิดถึงพวกเรานึกถึงพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็รักทุกคนค่ะ
ครับท่านอื่นอาจจะพูดอะไรไหมครับ
또 누구 있을까요? อ๋อทุกๆคนอยากพูดค่ะ ทุกๆคนอยากพูด 네, 그 마크 씨 마지막으로 한
เชิญเลยครับ
네,
말씀.
진짜 이게 두 번째로 태국으로 오게 되는데 올 때마 다 항상 팬들이 따뜻하고 그리고 에너지 있게 반겨주셔서 너무 감사드리고
네. 네.
다음에 또 태국에 오게 된다면 또 기대하고 올 것 같아요. 그래서 또 그때도 또 보고 언제나 건강하시고 감사합니다.
คุณมาร์คบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มาประเทศไทย ทุกครั้งที่มาความรักที่ทุกคนให้นี่คือมันมหัศจรรย์มากอบอุ่นมากๆเขาบอกว่าคราวหน้าถ้าเขามีโอกาสที่มาเขาก็จะนึกถึงทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนมาให้กำลังใจเขาเยอะๆแบบนี้ หวังว่าทุกคนรักษาสุขภาพและขอบคุณมากรักทุกคนค่ะ
ครับ
เด็
วันนี้มีความสุขนะครับผมรักคุณ 작년에도 왔었는데 올해는 저희가 좀 성장한 모습으로 왔다고 생각을 하는데 다음에 1년 뒤에 혹은 아니면은 더 빨리 태국에 올 때는 더 성장해서 더 멋있는 모습으로 올 수 있도록 하겠습니다. 감사합니다.
คุณโดยังบอกว่าปีก่อนก็มาและปีนี้ก็มาเขารู้สึกว่าพวกเขาได้เติบโตเป็นแมนเป็นผู้ชายอีกนิดนึงนะเขาบอกว่าหวังว่าในอนาคตเขาจะมีโอกาสมาบ่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาจะสัญญาว่าจะเป็น NCT ที่เท่ขึ้นแล้วก็หล่อขึ้นเพื่อทุกคนค่ะ
ครับ
네
สุดท้ายครับ
마지막으로
ก็อย่างที่พูดไปนะครับก็ ขอขอบคุณทางมาชิตะอีกครั้งนะครับ ที่จัดอีเวนต์ดีๆ แบบนี้ให้กับพวกเรา NCT แล้วก็แฟนคลับจะได้มาเจอกันอีกครั้งบ่อยๆนะครับ ก็ <laughs> ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็มาร่วมฉลองวันเกิดในวันนี้นะครับ ก็มีความสุขมากครับ แล้วก็ขอโทษที่ให้รอนะครับ
โอ้
팬스가 중요한 말 해주셨어요. 기다리게 해서 미안하다고, 이렇게라도 만나서 너무 감사하다고. 네.
ครับน้องเต็นครับน้องเต็นจบได้หล่อ
ครับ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 
ครับ อะไรนะครับ อ๋อโอเคน้องเต็นจบได้หล่อมากนะฮะ
너무 멋있게 마무리를 잘해주셨다고 우리 텐 씨 가.
ขอโทษที่ให้รอ นะศิลปินเราซื้อก่อนจะลาไปเดี๋ยวจะให้โบกมือ bye bye แฟนๆทั้งหมดทั้งในพารากอนนะฮะด้านหลังนะในโซนนี้ชั้น 2 ชั้น 3 BTS นะครับและในสยามเซ็นเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ขอบคุณมากส่งเสียงนะครับ
자, 마지 막 인사.
NCT
인사
ขอบคุณครับ
해 주시라고 인사.
하나 둘 셋
여기는 NCT.
감사합니다.
ขอบคุณครั
저기도
บ
안녕해 주시 고 여기 저기 네.
ขอบคุณครับ ไปเลย
ครับ
여기저기 안 녕해 주세 요.
ขอบคุณมากครับ
저기도 안녕해 주시고.
ส่งเสียงนะครับ NCT แล้ว เก็บภาพความประทับใจครับช่วงสุดท้าย นะฮะ และนี่คือพรีเซนเตอร์ใหม่ล่าสุดครับจากผลิตภัณฑ์สาหร่ายมาชิตะครับ NCT นั่นเองวันนี้ขอบคุณศิลปินของเราขอบคุณคุณเจยองด้วย นะขอบคุณแฟนด้วยครับและที่สำคัญเลยเดี๋ยว